กรณียมันตกุสเรนยันตังสันตังปะทังอภิสเมจะสาโกโอโชจะสุโชจะสุวโจจัสสมุทุอนาติมานิสันตุสโกจะสุภโรจะอาปกิจโจจะสัลลหุกวุติสันทินทริโยจะนิปโกจะอาปคาโภกุเรสุอนันุกิโตนาจะกุทังสมาจเรกินจิเยนวินโยปเรอุภวัเทยงสุขิโนวาเคมิโนโหนตุสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตาตาเยเกจิปานภูตาจิตสาวาทาวราวาอนวเสสาธิคา เยมหันตาวามัชฌิมาราสกาอนุขทุราธิทาวาเยจะอธิทาเยจะทุเรวสันติอวิทุเรภูตาวาสัมภเวสีวาสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตาตานปโรปรังนิโกเพธนาติมันเยทการทจินังกินจิพยาโรสนาปคีขสัญญาณยมัญญาสทุกขมิเชยมาตายธานิยังปุตังอายุสาเอกปุณตมนุราเคเอวัมปิสาภภูเตสุมาณสัมภาวะเยอปริมาณังเมตัญจะสาปโรกัสมิงมานะสัมภาวะเยอปริมาณังอุทังอโทจติริยันจะอสัมภาทังอเวรังอสปตังทิทันจรังนิสินโนวาสยาโนวายาวตาสวิคาตมิโตเอตังสติงอธิ ยพระมเมตังวิหารังอิธมาหุเทเตนจะอนุปคัมมเสรวาทัสเนสัมปันโนกาเมสุวิเนยเคทังนะหิชาตุคัปปะเสยังปุณเรติติ เคมีอนิคาสุรตาจะสันโตอนาตุราโทสุขิตาอเวรีเทวามนุสสาจะปชาจะเสรีพระตรานุปัสสีจะสทาภวันตัง